สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ ครับเตือนนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นบุกมาถึงนะคะ ขอทุกคนนะคะบุกมาถึงเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้แนวทางนะคะ เร็วไว อยู่ในนี้นะจ๊ะ อ่านให้เข้าใจคุ้มมาก หนูบอกว่าคุ้มมาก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  <laughs> ไปตามใบทุกคน เดี๋ยวเขียนก่อน เดี๋ยวเพิ่งอธิบาย วันนี้ไม่มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะทุกคน มันไปตามสูตรมันเยอะแล้ว เกรงใจ คลิปนี้จะไม่นานค่ะ เพราะว่าเรารีบกลับบ้าน อ้าฮ่าฮ่า สี่หก มีสี่เก้านะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด คลิปนี้จะไม่ยาวทุกคน เพราะเรารีบกลับบ้าน ว้าย <laughs> อยากได้หนึ่งสามนะ ใครมีทุนก็ใส่หนึ่งสามไปหน่อยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอให้โชคดีค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ลงให้แล้วนะเนี่ยนะขอให้โชคดีนะคะ ถ้าใครอยากได้แนวทางใหม่ก็คือตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นไหม นะฮะ นี่คุ้มมาก ขอให้โชคดีนะคะ